บีมกวีแทบอึ้งน้องอัยยาอัญญาล่าสุดมีตาสองชั้นแล้วชมความน่ารักอัญญาไอวา ลูกสาวฝาแฝดพ่อบีมแม่ออย พร้อมเผยชื่อจริง โดยทางด้านบีมกวีโพสต์ภาพลูกสาวฝาแฝดผ่านอินสตาแกรมเผยโฉมความน่ารักกันแบบชัดๆ ของน้องอัญญาและน้องไอวา พร้อมเผยชื่อจริง ระบุว่า หญิง อัญญาริน ตันจรารักษ์และเกิดวันเสาร์ 22 ตุลาคม และอีกคนชื่อไอวาริน ตันจรารักษ์หรือไอวา เกิดวันเสาร์ 22 ตุลาคมเช่นเดียวกัน ขณะที่ชาวเน็ตคอมเมนต์ น้องอัญญาหน้าเหมือนพี่ที ส่วนไอวานั้นหน้าเหมือนพี่พี โดยทางด้านชื่อจริงอัญญารินมีความหมายตามพจนานุกรมว่าผู้เป็นใหญ่ที่มีความโชคดี ส่วนไอวารินหรือไออายาแปลว่าผู้เป็นเจ้าประเสริฐ วารินแปลว่าสายน้ำ โดยงานนี้ทางด้านพ่อบีมแม่ออยยังได้สร้างอินสตาแกรมของลูกสาวทั้งสองคน เอาไว้ให้พี่ป้านาอาได้ตาม follow กันอีกด้วย โดยล่าสุดทางด้านคุณแม่ออยนั้นก็ได้โพสต์รูปของลูกสาวพร้อมระบุข้อความว่าหมามีกับอัญญา ล่าสุดหมามีบอกพรุ่งนี้น้องไอวาอัญญาครบ 4 เดือนแล้วค่ะ ส่วนพ่อบอกไอวาตื่นมาก็ยิ้มให้กล้องใหญ่เลย เห็นชัดว่าเริ่มมีตาสองชั้นแล้ว ซึ่งงานนี้ทางด้านชาวเน็ตต่างก็เข้าไปคอมเมนต์ถึงความน่ารักของน้องทั้งสองคนกันมากมายเลยทีเดียวค่ะ